ครับอันนี้อินเตอร์คอมครับ
อ๋อ
ไมค์ถ้าไฟติดนี่จะผมจะได้ยินครับว่าไมค์อยู่บนหัวเรา
อ๋อ เป็นไมโครโฟนเวลา
อ๋อเป็น ไมโครโฟน
speak for พี่
อันนี้ผมเปิดทิ้งไว้นะครับผม
ได้ค่ะ
อ่ะ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะ เป็นเอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีใหม่นะ วันนี้น้องไอชิจะนั่งแท็กซี่เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวแท็กซี่จะมารับโอ้โห
ดูดู
สวยเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวแท็กซี่จะมารับนะ เราเลือกแท็กซี่เป็นแท็กซี่ แท็กซี่ไงนะ
ที่จะ
แท็กซี่คันสีน้ำเงินอะแคปแบบสีน้ำเงินที่เป็นแบบ
ที่จะเอาสีม่วง
สีสีม่วง เออ เดี๋ยวมันเป็นสีม่วงมันเป็นสีม่วง ก็เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวแท็กซี่กำลังจะมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป อันนี้น้องไอชินั่งแท็กซี่ครั้งแรก แล้วก็ เครื่องบินครั้งแรก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า นั่งเครื่องบิน สี่สิบห้านาที อาการเป็นยังไง จาก ที่นี่นะครับ ไป เชียงใหม่ ไปดอนเมืองก่อน นั่งแท็กซี่ไปดอนเมือง แล้วก็ไปลงที่เชียงใหม่ แล้วก็เตรียมของเล่นมารอ ขึ้นสนามบิน เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่
แล้วเราก็มีของเล่นตัวต่อด้วยค่ะ
สนามบิน อ่า เรามีของเล่นตัวต่อด้วยใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นที่สนามบิน เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะได้ไม่ต้องดูมือถือ โอเค
ว่าก็หากิจกรรมเดี๋ยวเบื่อ
หากิจกรรมเดี๋ยวกลัวน้องไอชิเบื่อ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ เดี๋ยวที่ตอนนี้รอแท็กซี่ก่อน อ่า นี่ตอนนี้รถแท็กซี่ก็มาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับผม ปิดไฟด้วยครับ นี่แท็กซี่มาแล้วชิ นี่แท็กซี่คันสีม่วงของชินี่ เดี๋ยวเรามาดูแท็กซี่กัน ว่าแท็กซี่หน้าตาเป็นยังไงนะ ตอนนี้แท็กซี่มาแล้วบอกท่านผู้ชมด้วย
ตอนนี้แท็กซี่มาแล้ว
หืมดังๆหน่อย
ตอนนี้แท็กซี่มาแล้วค่ะ
อ๋อมีการเช็ดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ โอ้กว้างมากเลยนะครับนี่ โอ้โห นี่มีทีวีให้ดูด้วย โอ้โห เช็ดอย่างดีเลยดู โอ้โห จะไปสายก็ตรงที่เช็ดนี่ จะไปสายก็ตรงที่เช็ดนี่ จะไปสายก็ตรงที่เช็ดนี่แหละ แซวแซวแซว รถโล่งใช่ไหมครับ
โล่งอยู่ครับผมวันนี้ทางด่วนขึ้นฟรีนี่ครับผม
อ๋อ วันนี้ทางด่วนขึ้นฟรีด้วย ชี้บอกดิ ทางวันนี้ทางด่วนขึ้นฟรีด้วย
ตอนนี้ทางด่วนขึ้นฟรีด้วยค่ะ
อ่า
อ่า
ว้า
วันนี้พี่แท็กซี่ก็มารับเอาของขึ้นตรงไหน
ข้างหน้าข้างๆพี่เขา
อ่าเดี๋ยวเอาของขึ้นก่อนนะครับ
อันนี้อินเตอร์คอมครับ
อ๋อ
มาถ้าไฟติดแล้วจะผมจะได้ยินครับว่าไมค์
อ๋อเป็นไมโครโฟนเวลา
อ๋อเป็นไมโครโฟน
speak call พี่
เปิดทิ้งไว้นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อโอ้นี่มีไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ work มากเลย ตอนนี้ตรงนี้ก็กว้างมากแล้วก็มี นี่ก็
ห้าคน
เก้าอี้ตรงนี้พับไงเนี่ย พับไงวะเนี่ย
มันมีที่ล็อกปะ
หรือเป็นที่วางเท้าไม่น่าใช่
ไม่ที่นั่งนั่งได้ห้าคนเออก็นั่งมาเลย
เพราะว่านั่งนั่งเลยไปหรอ สงสัยนั่งเลยทีนี่ไง
นั่งได้ห้าคน
โอ้โห ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับโดยแท็กซี่อะไรนะเขาเรียกแท็กซี่อะไรนะ
Cab อะ
ครับ
Cab ถามพี่เขาเขาเรียกแท็กซี่อะไร Cab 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 แท็กซี่ cab
แท็กซี่
London cab
อ๋อลอนดอน Cab
A B B London cab
ลอนดอน Cab นะครับตอนนี้
มีแพมอยู่หน้าบ้านไหมไปบ่อยแพมดิ โอ้แพมไม่อยู่
อืมเราก็ผ่านบ้านแพมไปแล้ว
จะนั่งไหม
อ่ะ
ที่นั่งตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นเดี๋ยวชี้มึนหัวได้ดูวิว
นั่งตรงนี้อัน ไม่เมินชี้ไม่เมินชี้นั่งนี้ดีกว่า อ่ะความรู้สึกเป็นไงครับนั่งแท็กซี่วันนี้บอกท่านผู้ชมหน่อย
ครั้งแรกเลย
เป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกเป็นไงแท็กซี่กว้างไหม
ว้าว
กว้างดีไหม พี่เขาทำความสะอาดให้ด้วยนะ เดี๋ยวโอ้โหแม่แต่งตัวเสื้อกันหนาวเลยนะแม่ ร้อนยัง
เนี่ยกำลังดี
มึนหัวไอ้ที่ไอ้เนี่ยนะครับ
ไม่ใช่
ไอ้ที่ไอ้เฟซไทยครับตอนนี้มึนหัว
ระวังที่ตานะไฟเล็ก
อ่าใส่เฟซไทย ตอนนี้ก็ออกมาได้สักประมาณ นิดเดียวครับกำลังขึ้นทางด่วน ก็ถ่ายโดยรวมให้ดูโหแท็กซี่นี่กว้างมาก
สูงแค่ไหนหัวไม่ชน
เนี่ยกว้างสูงครับผม มีทีวีให้ดูด้วยแต่ทีวีของของเขานะ
น่ะ
โฆษณาครับของเขา นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆครับน้องไอชิ แคนนอตลูกู ตอนนี้ก็มาถึงถึงไหนพี่ถึงยัง ถึงไหน
สนามบินดอนเมืองตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ตอนนี้มาถึงสนามบินดอนเมืองแล้ว หลังจากนั่งมาประมาณ ยี่สิบนาที เดี๋ยวจะเตรียมขนของละ ไป ตอนนี้รอคิวหาที่จอดอยู่ สนุกไหมชิ
ฮัลโหล
สนุกเหรอ อ่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ลาเลยก็ต้องลงละ
เป็นสแกนแบบ คิว อาร์ code นะครับ จ่ายจ่ายเงิน
มันหมุนเออ ตายละ
มาถึงโดยปลอดภัย ลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่
นี่มันหนัก
อี พี หน้า กำลัง
ขอบคุณมาก
ครับครับ
อ่า อ่า
ก็จบไปแล้วนะครับกับ แท็กซี่ แคป จอนมือไอ้อะไรนะ แคปอะไรนะ ก็เป็นบริการดี ดีใช้ได้เลยครับผม ก็พามาถึงดอนเมืองแต่ค่าบริการเท่าไหร่นะแม่เมื่อกี้
ห้าร้อยแปดบาท
ห้าร้อยแปดบาทค่าบริการอาจจะสูงไปไปสัก สักนิดนึงแต่ก็ได้ความแบบ ได้ความกว้างของ เครื่องบิน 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 ลาไปก่อน